ครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคม 2563 นะครับ ก็วันนี้นะครับผม มีโอกาสนะครับ ไปเจอต้นนะครับ I'm Black Miracle นะครับ ซึ่งกระถางเขาผุนะครับ ก็เลยนำมาเปลี่ยนกระถางใหม่ นะครับ ก็วันนี้ต้องขออภัยนะครับ พอดีมี เจ้าหน้าที่มา ตัดหญ้านะครับ ที่บ้านก็เลยมีเสียง เครื่องตัดหญ้าดังนิดหน่อยนะครับ รวมกับ คือมันจะแทรกเสียงเข้ามานะครับ ก็ ถ้าผมจะไปอัดคลิปตอนเย็นก็คงไม่น่าจะทันนะครับ ก็เลย ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่มีเสียงรบกวนนะครับ สำหรับ I'm Black Miracle ต้นนี้นะครับ ใครเคยเห็นคลิป ปักชำเมื่อหลายปีก่อนก็คือต้นนี้แหละครับ อันนี้ผมปักชำนะครับ แล้วก็ อันนี้เขามีอายุมากแล้วนะครับ ก็หลายปีนะครับ เห็นไหมครับ โดนเครื่องตัดหญ้าเมื่อกี้นะครับ เสียหายนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ โดนเครื่องตัดหญ้าไม่เป็นไรครับ ก็ เดี๋ยวผมก็ตั้งใจว่าจะเอาตรงนี้ไป กิ่งตรงนี้นะครับ กิ่งอ่อนๆอย่างเงี้ยนะครับ ไปปักชำอยู่แล้วนะครับ ก็ กิ่งอ่อนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ตัดประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถไปปักชำได้เลยนะครับ อันนี้คือเรื่องของปักชำเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็มีคลิปย้อนหลังอยู่แล้วนะครับ ทีนี้นะครับจากกระถางเดิมนะครับ เป็นกระถาง10 นิ้วนะครับ 10 นิ้ว แต่ว่าเป็นกระถางสีขาวเมื่อก่อนเห็นว่ามันสวยดีนะครับ ก็เลยซื้อ กระถางสีขาวมานะครับ ทีนี้มัน อายุการใช้งานมันสั้นมากนะครับ ทั้งๆที่ผมนะครับ ซื้อช้ากว่ากระถางสีพลาสติกสีดำอันนี้ซะอีกนะครับ เสียงคนงานแทรกเข้ามาอีกแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ซื้อกระถางที่เป็นสีนะครับ ถ้าจะซื้อก็ซื้อแบบอย่างดีไปเลยนะครับ อันนี้ผมน่าจะซื้อแบบเกรดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นะครับ ก็นี้มันผุเลยนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ นะครับ เนี่ยครับ มันผุนะครับ ทีนี้ผมก็แกะ นะครับ ทีนี้แนะนำ ไม่ใช่แนะนำนะครับ ขอคุยเรื่องรากของแอมหรือการเปลี่ยนกระถางแอมนะครับ แอมส่วนใหญ่นะครับ ระบบรากเขาจะดีมากนะครับ ซึ่ง เขาจะจับตัวเป็นก้อนอย่างนี้นะครับ จากที่ผมเคยดูมานะครับ แม้รากเขาจะมีแค่เส้น2เส้นนะเขายังดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับสำหรับ แอม black miracle นะครับ ก็ นะครับ อันนี้เป็นเครื่องปลูกเก่านะ ก็จะเป็นกาบสับกับเพอร์ไลท์นะครับ แต่วันนี้ผมใส่ กาบสับล้วนนะครับ อันนี้มันอาจจะมีเพอร์ไลท์หล่นๆนิดหน่อยนะครับ ก็เริ่มจากนะครับ เดี๋ยวผมขอยก รองก้นกระถางด้วยถ่านนะครับถ่านหรือกาบมะพร้าวสับก็ได้ แต่วันนี้ผมขอรองก้นด้วยถ่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ผมขอสต็อปกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมต้องใช้2มือในการยกนะครับ ครับสำหรับตอนนี้เราก็ ทำการวาง ไม้ที่เรา ถอดกระถางเมื่อกี้ลงไปในกระถางใหม่ ซึ่งอยู่บนกระถาง12นิ้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะนะครับ เดี๋ยวเราก็โรยนะสตาร์เกิลจีนะครับ ก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ครับจากนั้นก็ ปุ๋ยละลายช้านะครับ ก็ประมาณ ของผมกระถาง12นิ้วก็จะใส่ประมาณ เกือบ2ช้อนชาเลยครับ ครับผมจากนั้นก็เราก็ใส่ นะครับ กาบมะพร้าวสับนะครับ ใส่ให้เต็มนะครับ โอเคนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็ เราก็ควรที่จะ อัด กาบมะพร้าวสับนะครับ หรือ อาจจะโรยพวกเพอร์ไลท์ลงไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่วันนี้ผมไม่มีเพอร์ไลท์ก็ไม่ได้ใส่ลงไปเนาะแค่นี้ครับอัด นะครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ จากนั้นเราก็นำไปวางไว้จุดเดิมก็ได้นะครับ เพราะว่า แอม ในลักษณะนี้ก็คือเขามีรากนะครับ แล้วก็เขาไม่ได้ มีความเสียหายของระบบรากมากเท่าไหร่นะครับ เพราะ ผมไม่ทำให้รากเขาขาดนะครับ ในระหว่างที่เราเปลี่ยนเครื่องปลูกนะครับ ก็ ไปวางจุดเดิมได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ขอไว้เพียงแค่นี้ต้องขออภัยเสียงดังนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ